อยากย้ายแอปไปตำแหน่งต่างๆที่เราต้องการอย่างเช่นตัวเนี้ยกดค้างไว้ปกติแล้วมันต้องเลื่อนได้ท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้มันเลื่อนไม่ได้มันบอกว่าหน้าจอล็อกนะครับก็คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ อ่ะคุณหนึ่งลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันขอข้อละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับมาเรามาดูขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหานี้กันเลยครับไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดูนะเห็นชัดๆกันไปเลยเวลาที่เราต้องการจะย้ายแอปไปอยู่ในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเราปกติเราจะกดค้างไว้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลื่อนไปตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับแต่นี้มันบอกว่าล็อกเค้าโครงหน้าหลักอยู่นะครับถ้าใครขึ้นแบบเนี้ยแล้วก็ย้ายเลื่อนไปไหนไม่ได้เลยนะครับ วิธีแก้ให้ท่านผู้ชมทำดังต่อไปนี้ครับให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือเราไปที่การตั้งค่า แล้วไปเลื่อนหาเมนูที่เขียนว่าหน้าจอล็อกนี่ครับกดเข้าไปเลย ในหน้านี้ให้เรากดไปที่การตั้งค่าหน้าแรก แล้วไปที่ล็อกเค้าโครงตัวนี้ครับเห็นไหมมันถูกล็อกอยู่นะท่านผู้ชมนะกดปิดซะตรงนี้นะครับแล้วก็กดออกมาครับ ทีนี้ เราต้องการจะย้ายแอปหรือเคลื่อนไปตรงหน้าไหนใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็กดค้างไว้ ครับแล้วท่านผู้ชมก็เลื่อนไปได้แล้ว เนี่ยท่านผู้ชมดูคุณหนึ่งจะเลื่อนไปตรงนี้นะเอ่อตอนนี้คือประเด็นคือคุณหนึ่งต้องการจะย้าย ไลน์อะครับมาไว้ในหน้านี้คุณหนึ่งก็ย้ายแบบนี้นะครับแค่นี้เองเห็นไหมท่านผู้ชมแต่นี้คุณหนึ่งจะเอา Facebook ออกไปนะกดค้างไว้คุณหนึ่งก็เลื่อน เอาไปข้างนอก เนี่ยครับ เนี่ย วิธีการแค่นี้เองครับแล้วทีนี้มีหลายคนน่าจะสงสัยว่าและไอ้เมนูนี้เขามีไว้ทำไมเอาไว้ให้สำหรับเราทำให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าเด็กๆเนี่ย บางทีก็ชอบมาเล่นโทรศัพท์เรานะครับหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขากดท่านใช้โทรศัพท์แล้วท่านท่านอยากจะให้เมนูของท่านอยู่ตรงหน้าไหนเนี่ยเราก็ใส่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 ไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยป้องกันไม่ให้ท่านเผลอไปกดแล้วย้ายหรือกดลบอะไรออกไปเนี่ยท่านผู้ชมก็เข้าไปเปิดสวิตช์ตัวนั้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวคุณกลับเข้าไปดูให้ใหม่ ก็คือเข้าไปที่ การตั้งค่า ครับไปที่การตั้งค่าของมือถือเสร็จปุ๊บไปที่หน้าจอล็อก กดเข้าไป แล้วก็ไปที่การตั้งค่าหน้าแรก ให้ไปเปิดตัวเนี้ยล็อกเค้าโครงตัวเนี้ยครับเปิดปุ๊บเนี่ยทีนี้มันจะล็อกเลยนะครับแต่ถ้าเราอยากเคลื่อนย้ายเราก็มากด ปิดตัวนี้ซะก่อนนะครับเพียงแค่นี้เองครับ แค่นี้เราก็ย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้หนึ่งด้วยนะครับในวิธีที่คุณหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้เป็นมือถือ vivo นะครับดังนั้น ถ้าใครใช้มือถือยี่ห้อรุ่นอื่นๆ ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันไม่ได้หรือว่าเมนูมันไม่ตรงอะไรยังไงก็พิมพ์ชื่อยี่ห้อรุ่นให้คุณหนึ่งทราบด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณหนึ่งได้เครื่องมาแล้วเดี๋ยวคุณหนึ่งจะทำวิธีแนะนำเพิ่มเติมให้สำหรับมือถือยี่ห้อรุ่นอื่นๆนะจัดไปครับ